ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง DaveKungChannel นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ ep สองนะครับ ลองวาดภาพการ์ตูนนะครับผม ต่อจาก ep ที่แล้วนะที่ผมได้แบบเออ ร่างเส้นไว้นะครับ แต่ ep นี้นะผมก็ได้แอบเออเปลี่ยนแปลง เส้นตัวละครแล้วก็ลงสีผมไปนิดหน่อยนะครับ ไม่ใช่นิดหน่อยทั้งผม เดี๋ยวตอนนี้ผม เพิ่งลงสีผมไปนะ เดี๋ยวก็จะเก็บ เอ่อ รายละเอียดของสีนะครับผม ก็ต้อง ขอโทษด้วยนะครับ ที่ว่าผมแอบทำ ก่อนนะครับผม
นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะ ลงสีอะไรให้เสร็จ ภายในคลิปนี้เลยนะครับผมรูปนี้ คือเอ่อน้องหัวฟ้าเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อตัวละครนะครับผม คือตอนแรกอ่ะผมก็ จะทำแบบให้เสร็จทีเดียวเลยนะครับผมตอนนั้นจะทำแบบ ลงคลิปให้เห็นทั้งหมดเลย ตอนที่ว่าผมแบบแก้เส้นด้วย แต่คือตอนนั้นผมรู้สึกแบบมัน เออเหนื่อยแล้วนะครับผมก็เลย พักก่อน แล้วทีนี้ผมว่าจะอัดใหม่ก็คือแบบ เออ เดี๋ยวแบบค่อยอัดก็ได้มั้ง แล้วทำทำไปก่อนแล้วค่อยอัดทีเดียว ตอนแบบ ทำเส้นใหม่ร่างเส้นใหม่แล้วก็ ปรับเปลี่ยน นิดหน่อย แล้วก็เตรียมลงสีในคลิปนี้นะครับผม ก็จะประมาณนี้ แล้วส่วนเส้นที่ผมปรับเปลี่ยนไปนะครับผมก็คือผมได้ ลบแล้วก็ ร่างใหม่นะครับผม เออนั่นมันใน ep ที่แล้วแล้วนี่ว่าที่ว่าผมเปลี่ยนเปลี่ยนทรงผมนะครับ เออไม่ใช่ไม่ใช่ผมผมหลงผมหลง คือผมได้แอบเปลี่ยนทรงผมนะครับ ตอนแรกอะทรงผมน้องผมจะทำเป็นแบบหยักๆนะครับ มันหน้าม้าหยักนะแต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนแล้ว เขาเรียกว่าทรงอะไรก็ไม่รู้นะครับผม คือ แต่ผมก็ได้ ร่างส่วนตัวของน้องไปที่เรียบร้อยแล้ว คือผมจะ ให้น้องใส่ชุดนักเรียนญี่ปุ่นนะครับผม ก็คือไปเปิดดูในเน็ตอะว่าชุดนักเรียนญี่ปุ่นเป็นไง ผมก็ลองเอามาร่าง ดูนะครับผม แต่ก็ไม่รู้นะมันจะออกมา work หรือเปล่านะครับ แต่ผมก็รู้สึกว่าช่วงช่วงแขนนะแขนของน้อง ผมว่าผมทำมันป่องไปหรือเปล่านะครับ เพราะว่าที่ผมดูตัวอย่างในชุดนักเรียนญี่ปุ่นนะครับ พอดีมันเป็นชุดที่ว่ามันไม่ได้มีแบบ มีคนใส่นะครับ ก็เลยออกแบนๆแขนป่องๆ ผมก็เลย เออวาดแม่งตามภาพซะเลย แต่ไม่รู้นะครับมันออกมาดีหรือเปล่า มันเหมือนแบบน้องมีกล้ามนะครับผม และที่สำคัญนะครับคลิปนี้นะคือผมแบบโอ้โหผมก็มีจุดพลาดอยู่นะ คือผมใส่แบบ รอยยับนะครับ ผมเป็นเงาเงาตรงชุดน้องนะครับ ตรงตรงแถวท้องอะ แต่ว่าแขนนี่ผมไม่ได้ใส่รอยยับเลย ผมว่าผมน่าจะพลาดจุดนี้ แต่ก็น่าจะมีหลายจุดเลยนะที่ผมยังเก็บรายละเอียดไม่หมดเท่าไหร่ แต่ก็ที่ว่าเนาะมันทำหลายชั่วโมงบางทีก็รู้สึกขี้เกียจนิดๆหน่อยๆนะครับผม ถ้ามีคนที่ชำนาญในการวาดภาพการ์ตูนนะครับ ถ้าเข้ามาดูก็ ช่วยแนะนำผมด้วยนะครับ ว่าผมจวนเอ้ยจวน <laughs> โอ้โห ลิ้นชพันกันนะครับผม คือผมควรแก้จุดตรงไหนบ้างนะครับ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม ผมจะได้แบบ เอ่อ รู้แนวทางการวาดนะครับ ว่าเอ่อ วาดแบบไหน ถูกแบบไหนผิดนะครับผม เอาละครับผมทีนี้ผมก็จะไม่พูดแล้วนะครับ ผมก็เชิญท่านผู้ชมรับชมคลิป วาดภาพผมได้เลยนะครับ แต่ผมก็จะรีให้เร็วเลยนะครับผมเพราะว่าเออผมก็ใช้เวลา นานพอสมควรนะครับกว่าจะวาดภาพนี้เสร็จนะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับพี่น้อง
口埋めつないでいて優しいの冷たいの最終章詰め込んでね。どこへ行こうどこへ行こう。ああ私の黒猫は喋らないままだな。まま本気のなり方も教えてくれなかった。飛び出していた君は帰らない。重ねた手と手かけ違えたボタンも汚いくらいに思い出になるよ。飽きちゃったらもうね、頬張ってみたけどバイバイ。
満天の空もってく君の願いは叶ったの。掴み損ねた泡になるみたいにまた飛べないままでいるんだ。 Take me with you. Take me with you. 白昼夢つないでいて優しいの冷たいの最終章詰め込んでね。どこへ行こうどこへ行こう。ああ、私の黒猫は喋らないままだな。パパ、明日は晴れるかな。待つのはもうやめたの。追いかけていた。もうね戻れない。離れた手と手、擦り切れた心にも神様もきっと知らない涙。星屑のシャワーさよならした。
นี่ก็คือจุดหนึ่งนะครับ ที่ผมกลับลืมนะครับ นั่นก็คือ เอ่อผ้าพันคอนะครับเขาเรียกว่าผ้าพันคอหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับ สีแดงนะครับ จุดนี้นี่ผมกลับจะลืมใส่นะครับผม คือเพิ่งแบบนึกได้ ก็เลยรีบกลับมาแก้นะครับ อันนี้ผมก็ลวกๆหน่อยนะครับ ผมไม่ได้ลงเงาลงเลยนะครับ เพราะว่า เออมันกลับจะเสร็จแล้วนะครับ ผมด้วยความที่ผมแบบ เริ่มเมื่อย แล้วเริ่มขี้เกียจแล้วก็เลยเออลวกๆไปก่อน ผมก็ว่ามันก็คง มันไม่ใช่แบบจุดสังเกตอะไรมากมายนะครับ ผมแค่ตรงผ้าสีแดงนะครับ เอาละครับทีนี้ก็ใกล้จะจบแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวผมลงไอ้ ผ้าพันคอกับ ไอ้แนว ที่ที่มัดผ้าพันคอก็คง น่าจะเสร็จนะนะครับ